ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Poonsup chanel นะฮะ วันนี้อยู่กับ เครื่องซักผ้า ฮิตาชินะครับฮิตาชิ ฮิตาชิสิบหกโลนะครับสิบหกกิโลนะครับนี่ครับ ฮิตาชิสิบหกกิโลอินเวอร์เตอร์นะครับ อาการที่ ลูกค้าแจ้งมาก็คือ อาการไฟรั่วนะครับ ไฟรั่ว แต่ตรงนี้ก็รั่วนะครับ แต่ตรงปุ่มเนี้ย ช็อตเลยนะฮะ ผมทำการเช็คเบื้องต้นแล้วนะฮะนี่ฮะมาดูครับว่ามันรั่วยังไงรั่วเท่าไหร่ วิธีการเช็ค ไฟรั่วนะครับนี่ฮะตัวเครื่อง อันนี้เราจับจับที่ตรงโครงมันฮะ เส้นเส้นหนึ่งนะครับใช้มัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จับที่ดินนะครับ นี่ฮะ ปรับไปที่ห้าร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับนี่ฮะ ปรับไปที่ห้าร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะ ห้าร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับนี่ฮะ อ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ารั่วเท่าไหร่นะครับผมจิ้มลงดินแล้วนะครับ โอ้โห รั่วไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่โวลต์นะครับ อ่านี่ฮะก็ตรงตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับว่า ไฟมันดูดนะครับ นะครับ อ่า ตรงตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ว่าไฟดูดจริงๆนะครับ แบบนี้อันตรายนะครับนี่ร้อยสี่สิบห้านี่ถือว่า ถือว่าช็อตเลยนะครับ ไม่ใช่รั่วธรรมดานะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็ต้องตรวจเช็ค ตรวจเช็คที่ชุดมอเตอร์ ตรวจเช็คที่ชุดบอร์ดนะครับ ว่ามันรั่วได้ยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้า เป็นลูกค้าทั่วไปก็ควรที่จะ ส่งหาช่างผู้เชี่ยวชาญหรือส่งหาช่างผู้ ชำนาญงานนะครับ ไม่งั้น อาจจะอันตรายถึงชีวิตนะครับ อย่าไปเที่ยวต่อสายดิน เองนะครับ แนะนำเลยนะครับว่า อย่าไปต่อสายดินเองนะครับ ถ้าว่ามีมัลติมิเตอร์แล้วลองวัดแบบที่ผมต่อให้ดูนะฮะ ก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยจับตรงเหล็ก จับตรงเหล็กที่มันไม่ได้เคลือบ ไม่ได้เคลือบอ่าสีหรือไม่ได้โดนสีนะครับ จิ้มไปเลยครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือจิ้มตรงที่ดิน นะครับ นี่ครับจะเห็นว่าไฟรั่วเนี่ย ร้อยสี่สิบห้าโวลต์เนี่ยถึงว่าช็อตตายเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ ไฟบ้านเราสองร้อยยี่สิบโวลต์ อันนี้รั่วตั้งร้อยสี่สิบห้าโวลต์นะครับร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบห้าโวลต์ นะครับนี่ฮะ ถ้าใครมีมัลติมิเตอร์ก็ลองวัดดูได้นะครับ ถ้ารั่วขนาดนี้ไปต่อสายดินไม่ได้นะครับ ต่อสายดินเองไม่ได้นะครับ มันไม่หายนะครับ อันนี้คือมันอาการช็อตเลยนะครับ ไม่ใช่รั่วธรรมดา นะครับ คือมันช็อต จากอาการของ ช็อตลงโครงเลยนะครับ ลงโครงอาจจะเป็นช็อตจากมอเตอร์นะครับ จากลักษณะที่ ที่ที่เคยเจอนะครับ หรืออาจจะชุดบอร์ดนะครับ แต่หลักๆเลยคืออาจจะอยู่ที่ชุดด้านล่างเนี่ยครับ ชุดมอเตอร์นะครับ ฉะนั้นก็คนไหนที่ไม่ชำนาญงานไม่ชำนาญการก็ควรที่จะ ส่งหาช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่งั้น ฝืนใช้ก็อาจจะถึงกับช็อตเสียชีวิตได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับ ลูกค้าหรือ ผู้ที่ใช้เครื่องซักผ้านะครับ ฉะนั้นก็ อย่าไปต่อสายดินลงเองนะครับ แบบนี้ ต้องให้ช่างมาตรวจเช็ค หรือให้ช่างเอาไปแก้ไขซ่อมก่อนนะครับ ถ้าอาการรั่วเยอะขนาดนี้นะครับ หรือ อาการรั่วที่เราเช็คได้ก็คือช๊อตแรงนะครับ เราก็ควรส่งถึงมือช่างก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า รั่วเยอะนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดโวลต์ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดโวลต์ หนึ่งร้อยสี่สิบหกโวลต์นะฮะ นี่ นี่ครับ เครื่องก็ ทำงานปกตินะครับนี่เครื่องทำงานปกตินะครับเนี่ย แต่ช็อตนะครับ ไฟมันช็อตหรือไฟมันรั่วนะฮะรั่วเยอะเลยนะฮะ เครื่องทำงานปกตินะครับ นะฮะ แต่ถ้าโดนตัวเครื่องที่เป็นโดนเหล็กตรงไหนก็ก็จะช็อตนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมานะฮะ ฮิตาชิสิบเอ็ดโลนะครับ อันนี้ก็ มาแจ้งเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ ติดตาม คลิปตอนต่อไปนะครับ ว่ามัน รั่วจากสาเหตุอะไรครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า ถ้ามันรั่วเยอะแบบนี้หรือช็อตแบบแรงๆแบบนี้ ก็อย่าไปต่อสายดินลงดินอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ต้องแนะนำให้ยกไปหาช่างหรือให้ช่างมาตรวจเช็ค จะดีที่สุดนะครับ ไม่งั้นอาจจะ ถูกช็อตหรือถูกดูดถึงชีวิตได้นะครับ อ่าไม่ว่าจะตรงปุ่มนี้ก็ตามที่ลูกค้าแจ้งว่าช็อต หรือดูด ถ้าแตะปุ่มนี้ก็คือช็อตเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบถึงเหล็ก ถึงสัมผัสหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกพลาสติกนี่ไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าโดนเหล็กพวกนี้ ก็ช็อตหมดนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ เราค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่า อาการจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าอันนี้มาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดอาการช็อตตัวนี้ก็ควรที่จะแจ้งซ่อมนะครับ หรือให้ช่างมาตรวจเช็ค ช่างผู้ชำนาญมาตรวจเช็คนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้ เครื่องซักผ้านะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ สวัสดีครับ